ช่วงจังหวะนี้เนี่ยทางรัฐบาลแล้วก็กองทัพนะก็จัดหาทั้งเครื่องบินกริปเพนนะครับในเฟสแรกในสี่ลำ
ครับ
นะครับเรือดำน้ำที่ผมคุยกับคุณวิโรจน์หลายรอบมากนะมันคาราคาซังมานานนะตกลงเครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
จะเอายังไงกันแน่นะเยอรมันไม่ขายให้จีนคือไอตัวเรือดำน้ำเนี่ยของจีนแต่เครื่องยนต์เนี่ยตามดีลคือต้องของเยอรมันสุดท้ายตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะเป็นจีนด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็กริปเพนเนี่ยสี่ลำเดี๋ยวให้ครบเนี่ยครบเฟสเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะในอนาคตคือสิบสองลำก่อนจะถามคุณวิโรจน์ถามอาจารย์ก่อนช่วงนี้กลายเป็นว่าเราจะเห็น feedback ในโซเชียลนะคนบอกเอ้ยเอาเลยเนี่ยได้จังหวะแล้วเราต้องซื้อเลยเนี่ยไม่งั้นเราจะสู้กับกัมพูชาไม่ได้เราเห็นประสิทธิภาพของกริปเพนแล้วอาจารย์มองตรงนี้ไงฮะ
คุณน็อตมีตังค์ไหม
ตอนนี้ไม่มีครับอาจารย์
อ่าเราจะซื้อยังไงไปกู้หรอครับเดี๋ยวก็เกิดเรื่องอีก
อ่า อืม
แต่ว่าผมคิดว่าต้องดูศักยภาพทางเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดี
ครับ
แล้วก็อาจจะต้อง ขอรับความช่วยเหลือ ถ้าจะซื้อนะครับ
ครับ
เงินช่วยเหลือเงินให้เปล่า
อืม
เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราอยู่ในสมรภูมิของมหาอำนาจทำไมจะทำเอง
อืม
แต่ว่าอย่าขอมากเกินไปแบบที่กัมพูชา หรือว่าพม่าขอจีนแล้วทำให้เขาจีนไม่พอใจ
ครับ
คือจีนก็บอกว่ามีแต่ขอก็ขอ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้แบมือแต่ว่า หลายอย่างกลับไปที่สิงคโปร์ใช้พื้นที่ของเรา
อืมอืม
มาฝึก ขอคิดเงินหน่อย
อืม
ไม่ใช้ฟรีหรือไม่ก็แลกมาด้วย
ครับ
พูดความจริงอีกสักครึ่งหนึ่ง นะครับของคลิปนี้ผมคิดว่ามันมา ถูกก็จริงดีก็จริงแต่มันมา ปลายทางของสายการผลิต
ครับ
นะครับหมุดหมายใหม่ถ้าถ้าดูทางทางยุทธศาสตร์นะครับไม่ไม่ดูสถานะทางการเงินก็คือ เอฟ สิบหก รุ่นใหม่
ครับ
นะครับก็เพียงพอเดี๋ยวจะเข้าให้สุดซอยเลยก็
อืม อืม
เอฟ สามสิบห้า แพงมาก
ครับ อืมอืม
แพงมากแล้วก็ยาวมาก
อืม
แต่ว่าอาจจะไปซื้อมือสองอาจจะเช่าใช้จากสิงคโปร์ก็ได้ นะครับถ่ายโอนมาไม่ต้องซื้อมันมีหลายวิธีแต่ว่ากริปพินนี่ก็ผมคิดว่าก็ก็อาจจะต่อยอดได้อีกนิดนึง
อืมอืม ครับ
เราเราได้ประโยชน์จากระบบแผนที่รบ นะครับเราได้ประโยชน์จากระบบเชื่อมโยงแต่ว่ามันก็ไม่พอนะครับแล้วก็มันก็เป็นเทคโนโลยีที่เริ่มล้าสมัย
อืม ครับ
เอฟ สิบหก รุ่นรุ่นใหม่สุดมันอัปเกรดขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้เราปรับสมดุลกับอเมริกาโดยปริยายเพราะว่าสวีเดนไม่ได้มีสมดุลอะไรที่เราจะปรับ
อืม อ่า ครับ
มีแต่เรื่องที่เขามาเรียกร้องเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องรัฐประหารอันนั้นก็กลายเป็นสร้างความท้าทายว่าเราจะหาสมดุลยังไง
อืมอืมอืม
ในในแง่นั้นก็จริงแต่ว่าในแง่สหรัฐเนี่ยถ้าเราเชื่อมโยงกลับไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเชื่อมโยงอยู่แล้วเรื่องการทหารแต่ว่าต้องเจรจานะครับต้องเจรจาให้ซื้อให้น้อยอ่าแล้วก็ให้เปล่าให้เยอะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ยังทำได้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนต่างตอบแทนเรื่องสินค้ารอบที่แล้ว เอฟ สิบแปด เนี่ยทำได้นะครับเราจะขายกุ้งให้ญี่ปุ่น
อืมอืม
แล้วก็ซื้อเครื่องบินแล้วก็ให้ญี่ปุ่นไปต่างตอบแทนอเมริกันสามเศร้าทำมาแล้ว นะครับเพียงแต่ว่าพอมันเกิดวิกฤตต้มต้มยำกุ้งแล้วยกเลิกกันไปหมด
ครับ
เพราะฉะนั้น ในประเด็นนี้มันก็ต้องเดินหน้าแต่ว่า
อืม
ทั้งหมดเหล่านี้ต้องไปคุยกับคุณวิโรจน์กับที่สภาว่าจะผสมกับเรื่องการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ถูก
อืม
และทันสมัยยังไง
ครับ
จะไปผสมกับการลดค่าใช้จ่ายกำลังพลซึ่งมันสูงมาก ยังไง
อืม
และในที่สุดจะไปเป็นกองทัพสมัยใหม่ แล้วก็ภัยคุกคามเห็นแล้วว่ารอบๆบ้านแบบนี้แน่
ครับ
แล้วก็ระยะยาวในทะเล นะครับกับจีนกับสหรัฐ
อืมอืม
นะครับซึ่งมีปัญหาเยอะ แล้วก็วางแผนให้ดีผมว่ามีโอกาสแล้วก็เปลี่ยนจากวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาส
ครับครับครับคุณวิโรจน์ล่ะครับโดยเฉพาะเรื่องเรือดำน้ำ
คือ คืออย่างนี้ครับผมคิดว่าในยุคสมัยนี้การซื้ออาวุธเนี่ย
อืม
รัฐบาลต้องเลิกคิดว่าเอาเงินไปจ่ายแล้วก็แลกอาวุธมา
ครับ
ผมว่ารัฐบาลจะต้องได้อะไรที่มากกว่าอาวุธที่เป็นที่เป็นฮาร์ดแวร์นะฮะผมว่าได้อะไรล่ะผมคิดว่าหนึ่งผมว่าเราต้องคิดถึงการสร้างเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศกริปเพนสิ่งที่สำคัญที่ต้องไปควบคู่กับกริปเพนคืออะไรคือขีปนาวุธหรือระเบิดที่ต้องติดกริปเพนไปใช่ไหม
ครับ
เป็นไปได้ไหมครับที่เราจะต้องพัฒนาเองละอย่างเช่น อาวุธที่เราจะต้องใช้บ่อยๆอย่างเช่นอาจจะระเบิดสักขนาดห้าร้อยปอนด์เป็นต้นเนี่ย
อืม
ดังนั้นทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเกิดปรากฏว่ามีเหตุการณ์ข้อพิพาทแล้วเรามีความจำเป็นต้องปฏิบัติการทางอากาศถ้ากัมพูชาสามารถไปใช้ เรียกว่าแล้ววิธีการหรือกลไกใดที่ยุติไม่ให้ ประเทศที่เขาขายอาวุธให้กับเราเนี่ยยุติการการขายขีปนาวุธให้กับเรา
ครับ
กริปเพนก็ก็ที่มีอยู่ก็ทำงานลำบากละเพราะ
อืม
นับกระสุนได้เลยถูกไหมฮะ
อ่า
โลกใบนี้เขาประเมินได้อยู่แล้วว่าเรามีระเบิดชนิดนี้เนี่ยอยู่มากน้อยขนาดไหนแล้วเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วเราเหลืออยู่ในคลังเท่าไหร่แล้ว
ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าการสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยนะครับโดยเฉพาะขีปนาวุธระเบิดใดๆก็ตามเนี่ยนะครับที่เราผลิตได้เองแล้วก็พึ่งพาตนเองได้เป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
และมันก็จะตอบโจทย์เศรษฐกิจด้วยตรงที่ว่ามันก็จะเกิดการจ้างงานเกิดการลงทุนเกิด supply chain ภายในประเทศ
ครับครับ
เรือฟริเกตก็เช่นเดียวกันผมว่ามันถึงเวลาที่เราต้องต่อภายในประเทศเองละ
อืม อืม
ประเด็นที่สองก็คือว่า เราทำเองทั้งหมดไม่ได้หรอกครับก็อย่างที่อาจารย์ปณิธานว่าบางอย่างที่ต้องซื้อก็ไม่ใช่เอาเงินไปแลกแต่ต้องได้อะไรมาฮะความร่วมมือนะครับบางอย่างการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางอย่าง
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับหรือการทำงานร่วมกันบางอย่างกัมพูชาเขามีฮุนมาเน็ตที่เขาบอกไปเรียนที่อเมริกามีสายสัมพันธ์ประเทศไทยเราก็มีนายทหารที่มีสายสัมพันธ์กับอเมริกาอย่างดีเช่นเดียวกันผมพูดชื่อได้นะคือพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี
ครับ อืม ครับ
ก็นี่คือเป็นนักรบคนหนึ่งที่ผมคิดว่าและเป็นนักยุทธศาสตร์ที่ผมว่ารัฐบาลไทยเนี่ยจะต้องให้น้ำหนักในการใช้งานพลเอกทรงวิทย์นะครับให้เต็มประสิทธิภาพมากกว่านี้
ครับ
ครับ
ครับครับครับ
ครับก็ไอ้ไอ้เนี้ยเป็นเรื่องที่ดีมากที่จะต้องผลักดันต่อ ถ้าเราดูเกาหลีใต้วันนี้ทะยานมาเป็นหมายเลขประมาณเจ็ดของโลกในการผลิตอาวุธ
ครับ
แล้วจะขึ้นมาเป็นห้าที่เพิ่งส่งล็อตใหญ่สุดให้
อื ม
ยูเครน
ครับ
จากประเทศที่ยากจนกว่าเรา เราต้องไปช่วยรบ
อืมอืมอืม
จากประเทศที่ไม่มีอุตสาหกรรมเลย แล้วเขาพลิกแพลงสถานการณ์ตอนนี้เขาส่งอาวุธ
ครับครับ
เข้าระบบและรายได้มหาศาล
อืม
นะครับไอเนี้ยเราก็ทำได้ถ้าเราจริงจังไม่ไม่ทราบเคยไปดูพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศหรือเปล่า
ครับ
ก้าวหน้ากับเกาหลีใต้เป็นร้อยปี แต่ว่าตอนนี้ค่อนข้างจะถดถอย
ครับ
นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถ reverse engineering เขาเรียกว่า
อืม
ทำได้อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ส่วนที่ทำไม่ได้ก็อาจจะต่อรองเอาคุณค่าทางยุทธศาสตร์ที่ตั้งมาแลกผลประโยชน์ลดราคา
อืมอืม
ลดภาษี
ครับ
ภาษีเนี่ยถ้าเราเติม เรื่องข้อนี้พวกนี้เข้าไปนะฮะจะได้สัก สิบสองถึงสิบห้า ตามการคำนวณพวกเราไม่ได้ สิบเก้า
ครับ
แต่ตอนนี้เราไม่ได้เติมคุณค่าทางยุทธศาสตร์เหมือนกัมพูชาเติม
ครับ
เติมเข้าไปที่ฐานทัพเรียมก็ได้ สิบเก้า เท่าเรา
อื
นะครับเรื่องเหล่านี้แต่ว่าคนที่ทำไม่ไม่ใช่ทหารนะครับ
ม ครับ
ทหารก็มีหน้าที่ขับเครื่องบินมีหน้าที่รบต้องฝ่ายการเมืองประกอบทีมเจรจาเพื่อซื้ออาวุธเพราะมันก็ต้องผ่านสภาคองเกรสของเขาอยู่ดี
ครับ
มันก็ต้องผ่านนักการเมืองเขาเพราะฉะนั้น
อืมอืม
นักการเมืองเราผู้บริหารของเราเนี่ยพอตั้งทีมเจรจาเรื่องนี้ให้ทหารแล้วก็เอาผู้ที่รู้เรื่องอย่างเช่นทางด้านยุทธศาสตร์โลกอย่างเช่นผบ.สูงสุดเนี่ยมาช่วยเนี่ยเขาก็จะมีความสัมพันธ์ก็จะมี
ทรงวิทย์ครับ
เครือข่ายและเราก็จะได้สิ่งที่เราอยากได้ด้วยราคาที่ถูก
ครับ
นะครับแล้วก็ได้พันธมิตรมันมีแต่ได้ก็ได้เยอะเราเคยทำมาแล้วทั้งหมดเหล่านี้ไม่ใช่ฝันเฟื่องนะครับ
ครับ ครับ
มันทำมาได้มาก่อนคนแค่สงสัยว่าทำไมตอนนี้ทำไม่ได้เท่านั้นเอง
อืม นะฮะ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ